Lidl-Wald.
สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อน YouTube ท่านผู้ชม หญิงเหล็กเมียฝรั่งไปซื้อตู้อ่าไปซื้อเครื่องล้างจานนะคะ ครัวมาทำครัวที่ไฟไหม้ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังออกเดินทาง ไปซื้อไม่ได้ทำไลฟ์ตั้งหลายวันนะคะ วันนี้คิดถึงทุกคนทุกท่าน ก็เลยนั่งรถก็เลยไลฟ์สักนิดหนึ่งนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวหายไปนาน เผื่อคนที่ติดตาม อยากจะดูว่าหญิงเหล็กเมียฝรั่งทำอะไรบ้างเนาะก็เลยมาฝากเฮียต้นไม้ก็เขียวสวยงามนะคะดอยชแลนด์ตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อน เยอรมนีนะคะ เยอรมนี ที่นี่เรียกดอยดอยชแลนด์
เยอรมัน เยอรมันนี
อาจจะไม่เข้าใจกันว่าดอยชแลนด์คืออะไร
ไม่สวยเยอรมนี
คำย่อนะจ๊ะเหมือนแบงคอกกับอ่ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมเนี่ยค่ะ ต้นไม้สวยสวยเขียว เดี๋ยว หน้าร้อนก็จะเขียวเหมือนเมืองไทยนะคะ ต้นสะเดาก็เต็มข้างทางนะคะ สวยงาม เขียว อยู่ที่นี่ก็จะแบบ พอเจอต้นไม้เขียวก็สดชื่นสดใสอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยมีเนาะมันมีได้แค่ ช่วงหน้าร้อนเท่านี้เฉยๆนะจ๊ะ ก็เลยเห็นต้นไม้อยู่นี่ก็ตื่นเต้นนะคะ มันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ
Lidl-Wald.
เมืองไทยมันก็ยังเขียวตลอดที่นี่มันเป็นช่วงหน้า เวลาเทศกาลใบไม้ออกคนก็จะออกมาเดินกัน
ทีนี้ Lidl-Wald
ออกมาดูออกมาชม หน้าร้อนคนเขาจะชอบมากเลยนะคะ
ฮะ
Nicht reden, ich hab die hier Video, hab Kollegen hier. เพื่อนพาขับรถมาซื้อของนะจ๊ะ Kollegen เอ้ย nicht machen so, ich hab so gemacht. Ich mach Video. หน้าร้อน สวยงามอลังการนะจ๊ะ แดดออกคือมาให้มาแดด โอ้โห ได้โดนแดดนี่สบาย สบายใจโดนแดด โอ้ มีความสุขนะคะ โดนแดดมีความสุขมากนะเมื่อวานนี้ตัดผมใหม่นะคะ ตัดผมทรงนี้นะคะ ข้างหน้าสั้นข้างหลังยาว รถติดนิดหน่อยนะคะรถติดซอยนี้รถจะติดตลอดเลยไม่รู้เป็นไรคะ ทุกวันเลยมาที่นี่มาซื้อของตู้เตียงที่นี่ รถติดรถติดนะจ๊ะ อย่างนั้นถ่ายให้ดูสั้นๆก่อนนะจ๊ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอนุญาตหนึ่งมือนะคะเพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องนะคะไม่สะดวก ในการถือกล้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงเหล็กเมียฝรั่งด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ตอนนี้เหนื่อยมาก ทำก่อสร้าง สุดเหนื่อยสุดทนนะจ๊ะหญิงเหล็กจริงๆค่ะสามีไม่สนใจไม่ช่วยทำ ทำได้นิดหน่อยไม่ช่วยเลยสุดท้ายลงเราคนเดียว ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย